Navara King Cab Black Edition รุ่น E เกียร์ออโต้มาพร้อมกับแคมเปญดอกเบี้ย 0% ของแถมครบครับ สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน Ch.Erawan สาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมกระบะ Navara Black Edition นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น E เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับ อย่างที่บูมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับ บูมมาพร้อมกับดอกเบี้ย 0% ของแถมครบนะครับ เดี๋ยวบูมจะพาไปรีวิวรอบตัวรถนะครับนิสสัน Navara Black Edition ของเรานะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2003 twin turbo นะครับ 190 แรงม้านะครับ ไฟหน้าของเราจะเป็น cross LED 4 ดวงนะครับ กระจังหน้าของเราเป็นทรง V Motion สีดำนะครับ ต่อไปด้านข้างตัวรถนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะครับ สีดำ ด้านหลังตัวรถของเรานะครับ ไฟหลังเราก็เป็น LED เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับลวดลายสติกเกอร์ของตัว Black Edition นะครับ ในตัวรถของเรานะครับ เบาะของเราจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ของเราก็จะมีระบบของตัว Cruise Control มาให้นะครับ มาพร้อมกับระบบของตัว Multifunction ให้เลือกเล่นนะครับ หน้าจอวิทยุนะครับของเราเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ ต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ แอร์ของเรานะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ ของเรามีกล้องมองภาพรอบทิศทาง เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ แล้วก็ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ครับก็ชมตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แคมเปญดอกเบี้ย 0% ของแถมครบนะครับนิสสัน Ch.Erawanของเรานะครับ ได้รับรางวัลโชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เบอร์และไลน์ของบูมหลังท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ